การลงแขกทำนาโยนข้าวเหนียว ชาวบวรสาลีอโศกร่วมใจลงแขกทำนาโยนข้าวเหนียว ที่นาข้างโรงครัว เนื้อที่1 ไร่ โดยได้รับพันธุ์ข้าวเหนียวเบา3 เดือนจากสิกขมาศเป็นหญิง โดยมีขั้นตอนดังนี้ เพาะกล้าข้าวเหนียวเป็นเวลา 15 วัน ไถนาหมักดินไว้ 3 วัน ไถนาพรวนดินอีกครั้ง นำต้นกล้าข้าวเหนียวโยนลงนา โดยมีคุณฝนเป็นผู้นำพาทำกิจกรรม
ก็ ไม่กะอะค่ะ โยนได้เลยประมาณห่างกันประมาณ50 เซนเนี่ยค่ะ
อ๋อ 50 เซน
เดี๋ยวก็จะแตกกอเองโยนเหมือนโยนเล่นๆนะคะ ประมาณสัก 3-4 วันเดี๋ยวมันเขาจะตั้งตัวขึ้นมาเอง
อ๋อ
ตั้งกอขึ้นมาเองค่ะ ก็รู้สึกว่ามี การช่วยเหลือกันดีค่ะ มันเป็นเรื่องแปลกของที่นี่นะคะที่โยนก้าอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เด็กๆบางคนก็ไม่เคยเห็นก็เลยลงมาเล่นลงมาโยนดูค่ะ
อ๋อ
กิจกรรมครั้งนี้เป็นการหลอมรวมพลังชาวชุมชน เป็นการสลายภพตัวตน มาเอาภาระหมู่กลุ่ม เพื่อสร้างสังคมสาธารณโภคี กินใช้ร่วมกัน มีข้าวเหนียวปลอดสารพิษไว้รับประทานในชุมชน เพื่อส่งเสริมงานกสิกรรมธรรมชาติ ปุ๋ยสะอาด เพราะอาหารเป็นหนึ่งในโลก
ความรู้สึกเป็นไงบ้างเอ่ย
รู้สึกตอนนี้มันเย็นจะหนาวแล้วเนี่ย
เย็นเลย
น้ำเย็น